หาพี่เฟิร์สกันนะ
มันจะเลี้ยวเยอะเกิน
โอ้ย
เมื่อเมื่อไหร่น้องฟ้าจะเล่นนะคะอ่ามาเลยมาเลย
กัน นั่งยิงนั่งยิงนั่งยิง เอ้า หาพี่เฟิร์สกัน
หาพี่เฟิร์สเหรอ
พี่เฟิร์สมาแล้ว
อ่ะแม่แม่ขยับให้เอาไหม แม่ขยับมาทางนี้ให้นะ อ่ะแล้วน้องฟ้ามาเล่นตรงนี้เร็ว
พี่เฟิร์สมามีมาแล้ว
เดี๋ยวพี่ อ่าพี่เฟิร์สมาแล้วไหนพี่เฟิร์สมายัง อืม อ่ะพี่เฟิร์สเล่นน้องพร้อมเล่นพร้อมน้องเลยพี่เฟิร์ส
มาแล้วคุณ พี่ทำบัว
มาเร็ว
พี่ทำบัว
พี่สายมันเกะกะไปเร็ว
ไปไหมเนี่ยจะไปกับพี่เฟิร์สไหม
นี่ไงทำบัว
หมวกพี่เฟิร์สไม่อยู่ หมวกพี่เฟิร์สอยู่คลองเตย
ทำไมเนี่ย
เอาอะ
ไป
มาค่ะมาค่ะมาแล้วอ่ะฟ้าลากมา
มาแล้ ว วันทู โฟร์เจ็ด โอ้ย
ฟ้าอันนั้นไม่ใช่วิธีเล่นนะคะ
นี่
มันเป็นวิธีเล่นที่ไม่ถูกต้องค่ะ
ใครอยู่เก่ง
ให้พี่เฟิร์สเข็นทำไมล่ะน้องฟ้าก็เล่นเองสิคะ
เงา
อ่ะแม่แม่จับให้ไหมคะ
เงานี่
มาอึ๊บ
นี่
มา
นี่
อ่ะไปไปพร้อมๆกันเร็ว
ฟังกัน
อ่ะไปพร้อมๆกันนะ
ไปข้างหน้าดิ
ไม่เอาไม่เลย
หนึ่ง
ฟ้าขึ้นไปดิฟ้าขึ้นดิ
วัน
อ่ะไปพร้อมๆกันใจเย็นใจเย็นหนึ่งสองสามมาค่ะ
น้ำหู
อ้าว
เฟิร์สไปจับให้น้องหน่อยดิ
แม่มาแล้วค่ะ
ลูกป่า เจ้า
เฮ้ยใจเย็น พี่นาทีก่อนที่จะทำนะ เฮ้ยไปเร็วไปเร็วไปเร็วไม่ทันแล้วฟ้านำวันดูดีไปเลย
ฟัง
เอาเริ่มใหม่ฟ้าเริ่มใหม่เร็วฟ้าเริ่มใหม่
มา พี่ฟ้านำก่อนเลย หนึ่ง สอง สามไป
ฟ้านำมาเลย
เอ้ย
ได้ไหมมาเลยมาเลยมาเลยฟ้ามาเลย มาเลยมาเลย เก่งแล้ว
โอ้ยยอ เย้ทำเลย
โอ้
อ่ะฟ้ามาต่อเร็ว
อีอามาเนี่ยโดน
ไปเริ่มต้นใหม่ เหมือนอันนั้นเป็น เหมือนอันนั้นเป็นจุดสตาร์ทอะเฟิร์ส
โดนจู
one two three ฟ้าว่าอะไรนะ ฟ้า ฟ้าว่าอะไรนะ
จะไหว
รถไปอ่ะฟ้ามาเลย ฟ้ามาเลย
อีอาเมริกันมีโดด
มาตรงนี้เหอะ
อี
มาเหอะ
อี
มาตรงนี้ดีกว่า
อันนี้
อันนี้ยังไงอ่ะ
นี่มันนี้ขับไปกับรถ
มาเหอะ
ไอ้รถเจจะแล้ว
Happy Birthday จบแล้ว Happy Birthday เป่าตอนไหน Happy Birthday เป่าตอนไหน ยังไม่ได้เป่า Happy Birthday เลย จะเล่นหรือจะจูงเนี่ย ฟ้าหยุดหยุดหยุด
รถมาแล้ว
ฟ้ายืนดิ
รถมาแล้วจะมีหมวก
ฟ้าทำไมดิ
ชนชนชน
ชนใคร
ชนพี่เบิร์ด
ชนทำไมอ่ะ ไม่ชนสิคะ อ้าวแล้วไม่ขึ้นไปไม่ขึ้นไปเล่นอ่ะ
ให้เยอะกัน
อ่ะแล้วฟ้าไม่เล่นเหรอ แล้วฟ้าไม่เล่นเหรอ
เยอะแรงว่ะ
แล้วฟ้าไม่เล่นเหรอคะ อ้าว
ไอ้ยังเนอะนั่ง
เดี๋ยวก่อนฟ้าแล้วทำไมฟ้าไม่ขึ้นไปยืนอ่ะ
นี่มาพี่
ฟ้าขึ้นยืนเหมือนพี่เฟิร์สดิ
ตุ๊กแกมาหนู
ไม่มีตุ๊กแก
ไก่
ไม่มี
ไก่
ไก่ก็ได้อะไก่
ดังดัง
ไม่นั่งนั่งไม่ได้
ที่ว่าที่นั่งอ่ะ
พี่เฟิร์สนั่งได้แต่ฟ้านั่งไม่ได้ เห็นไหมเฟิร์สน้องทำตามเธอแล้วเห็นไหม เห็นไหม
อืมอืม
พอยัง
อืม
เหนื่อยยัง หิวน้ำยัง
หัวเลยอะ
ไปเข้าบ้านไหม?